สวัสดีครับวันนี้น้องหนูดีมาทำอะไร
มอบตัว
มาจะเป็นนักเรียนค่ะกับเราซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาจีนนะครับวันนี้ นี่นะครับกับเราซื้อภาษาจีนที่อนุบาลขอนแก่นครับ นี่เป็นเด็กนักเรียนเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อ๋อ เอาว่าเอาว่า นะครับวันนี้ พี่หนูดีมาดูชุดนักเรียนแล้วก็ มามอบตัวนะครับ ที่อนุบาลขอนแก่น
ขอเอกสารด้วยนะคะคุณแม่ เดี๋ยวรออันนี้ก่อน เดี๋ยวรอแม่ คุณแม่เซ็น ตัว ค่ะ คุณแม่เซ็นให้เราซื้อนิดนึงนะคะลำดับที่เท่าไหร่คะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกให้เป็นภาษาจีน สวัสดีค่ะเราซื้อยังอ่ะ
你好สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ
เดี๋ยวระวังตัว
หนีหาวได้ไหมหนีไปไกลๆนะ
คือขอเอกสารด้วยค่ะ
ครับวันนี้มอบตัวน้องหนูดีค่ะ
นี่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ คนนี้นะคะ เดี๋ยวคนนี้รอ เดี๋ยวคนนี้รอ รอมาสอบ
เดี๋ยวเราไปดูชุดนักเรียนกันนะคะ
ไปค่ะไปดูชุดนักเรียนกันค่ะ
มาเรียนนะคะ
นี่
มันเป็นชุดเอี้ยม
เออตัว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 ไปแล้วไปแล้ว
และเห็นเป็นชุดเอี้ยม
นะครับพาน้องหนูดีมาดูชุดนักเรียนนะครับ
เป็นชุดอ่า จีนชุดนักเรียนแล้วก็ชุดจีนเสื้อเหลืองเสื้อพละ แล้วก็ชุดวาครับ อ๋อ ไม่ใช่ใส่แค่ชุดนักเรียนวันเดียว
อ๋อเอาใส่วันเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองชุดนะครับ ลองชุดนักเรียน อยู่นิ่งๆ
สามสิบเสื้อเหลืองสามสิบ
ลองชุดค่ะ
ครูที่ปรึกษาของเขาเลยใช่
นี่คือ
ใช่ใช่ค่ะพอดีอีก
ไหมคะ
ห้องเรียนของน้องหนูดีนะครับ
อีกท่านหนึ่งคุณครูไม่สบายค่ะก็เลย
ค่ะ
<laughs> ได้อยู่คนเดียวค่ะ
อ๋อค่ะ
ดีใจด้วยนะ
โอ้ยห้องหนูน่าเรียนมากเลยลูก
ขอบคุณครูที่มันมาจากโรงเรียนอะไร
ห้องน่าเรียนมากเลย
มาจากอะไรนะ
ลูก ที่ไหนคะ